สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ Ford นะครับสาขาบางบอนนะครับผม อ่าวันนี้เรามาดูรถที่ลานสต็อกรถกันนะครับผมนะครับ รถนะครับมี ทุกรุ่นทุกสี นะครับผมสำหรับตัว Ford Next Gen นะครับผมนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับทุกรุ่นทุกสี นะครับอ่ะเดี๋ยวผมฉายให้ดูลานกว้างๆมุมกว้างๆก่อนนะครับผม นะครับ มีให้ครบ นะครับทุกรุ่นทุกสีนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ทุกคันนะครับผมนะครับ อย่างคันใกล้ๆผมนะครับสีขาวนะครับ จะเป็นตัวนะครับสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผมราคา เก้าแสนสามหมื่น นะครับ สี่พัน บาทนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลย นะครับหรือ คอมเมนต์ ใต้คลิปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นไปนะครับคันที่สองนะครับ จะเป็นตัวนะครับ ตัว สี่ประตู ตัวสปอร์ตนะครับผมนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคา เก้าแสนสองหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีกาไฟนะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียม นะครับนี่เลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ อ่าต่อมาก็เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นี่เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ จะลงมาให้เกือบครบทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีสีดำ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะเป็นตัว อ่าเป็นแคปนะครับตัวยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับมีรถพร้อมส่งเหมือนกัน นะครับผมคันนี้เลย นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus มีเฉพาะเกียร์ธรรมดานะนะครับ นี่เลยนะครับ มีให้ครบ อ่ะ <coughs> มาเป็นแคปนะครับคันนี้จะเป็นแคปนะครับเป็น Open Cab นะครับเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ คันนี้เลย นะครับ นี่เลย นะครับเป็นแคป เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นี่เลย นะครับ แคป เอ็กซ์ แอล ที ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่เลย นี่เลยนะครับ ครบนะครับอันนี้ตัวสปอร์ตนะครับสปอร์ตสีขาวแล้วก็มีนะครับ double cab สปอร์ตนะครับ นี่เลยสปอร์ตนะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับราคา เก้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับตัว อ่าสี่ประตูตัวสปอร์ตนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัว ตัว Wildtrak นะครับเกียร์ธรรมดา นะครับ นี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับสีส้ม นะครับ สี orange นะครับสีส้มนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ ไม่รวมสีนะครับค่าสี หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มาดูสี่ประตูตัวเริ่มต้นนะครับ double cab ตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ นี่เลยนะครับ สี่ประตู เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ จะไม่มีกันชนหลังให้นะครับ นี่เลยนะครับ มือจับสีดำนะครับหูช้างจะเป็นสีดำนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ นี่เลย นะครับ นะครับ เห็นไหมถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียม นะครับ หูหูช้าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับ มือเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่เลยนะครับ อ่ามาดู Wildtrak อีกคันครับ Wildtrak ตัวนี้เป็นตัว ขับสอง หก speed นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม ราคาไม่รวมสีนะนะครับ ถ้าตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับราคาจะเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาท นะครับนี่จะเป็น Wildtrak นะครับ นะครับนี่ Wildtrak นะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวสำหรับ Double Cab นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ <coughs> นี่เลยสีขาว เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที สีเทาดำนะครับเป็นสี่ประตูนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็จะมาเป็นตัว อ่า Open Cab นะครับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับสีบอลนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ นะครับ อ่าแล้วก็มาดูเป็นตัวสปอร์ตนะครับ Double Cab Sport นะครับ คันนี้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ นะครับนี่ นะครับ รถพร้อมส่ง นะครับพร้อมส่งเลย นะครับ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับไม่รวมสีนะครับสนใจนะครับ เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเรามีให้แน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวสปอร์ตได้ล้อเป็นสิบแปดนะครับผม นะครับ ล้อแม็กจะเป็นสี two-tone นะครับ นะครับตัวโช้คจะได้เป็นของ monotube นะครับ นี่เลยนะครับ อาจจะแฉะนิดนึงครับผมพอดีฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ครบทุกคันเลยฮะ นี่เลยนะครับ Wildtrak เกียร์ธรรมดาสีส้ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินพาไปดูรอบๆเลย นะครับ นี่เป็น เอ็กซ์ แอล ที สีเทานะครับ นี่เลย เอ็กซ์ แอล ที สีเทานะครับพอดีเลยจอดคู่กับสีดำ นะครับ เอ็กซ์ แอล ที สีดำ นะครับ สีดำ มีทุกสีครับพร้อมส่งมอบนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที ขาวอีกคันหนึ่ง นะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus Double Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผม นะครับ ราคาจะเป็นเจ็ดเก้าสองนะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินหายากนะครับรุ่นนี้นะครับ มีจอดอยู่ที่เรานะครับว่างๆนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ สีน้ำเงินแจ่มๆนะครับ สวยงามครับผม นะครับสีน้ำเงิน นะครับ สีน้ำเงินสีน้ำเงินสวยๆนะครับ นี่เลย สวยงามครับผมนะครับ อ่ะ มาเป็นตัว cab นะครับ cab นะครับ ตัวนี้จะเป็น cab เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เอ็กซ์ แอล ที Double Cab นะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่เป็นสีเทานะครับ สีเทาสีเทานะครับ นี่เลย สีเทา ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับตามที่ผมแจ้งนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ นู่นเลยนะครับยาวๆไปเลย นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นสีดำนะครับ Double Cab เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ นี่เลย นะครับ นี่เลย จะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ต นะครับ สปอร์ตสีดำ นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ อ่าให้ดูเกียร์ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวเก่ายังมีอยู่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวเก่า นะครับ มีสีขาวนะครับ นี่เลยมีเหลือสองคันนะครับ สำหรับตัวเก่า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถยังมีอยู่ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะครับรถจะมาลงเยอะเลยนะครับ นี่เลยนะครับ มีครบทุกสี นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัว เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงิน นะครับ นี่เลย เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงิน นะครับ หายากนะครับผม สวยๆจำๆนะครับ เอ็กซ์ แอล ที กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับ มาพร้อมไฟตัว C นะนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ล้อจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผม สลัก เอ็กซ์ แอล ที นะ นะครับ ยาง สองห้าห้า นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ สิบเจ็ด นะครับผม นะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ พวก หูช้างนะครับ สีเดียวตัวรถนะครับ มือจับสีเดียวตัวรถนะครับ ที่เหยียบด้านข้างมีให้นะครับ กันชนหลังมีให้ นะครับ เอ็กซ์ แอล ที มีกล้องให้แล้วนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที มีทั้งแคปแล้วก็ทั้งสี่ประตู นะครับ นี่เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูแคปอีกทีหนึ่ง นี่แคป นะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะ เป็นแคป นะครับ สวยๆ สีขาวนะครับ ยางขอบสิบเจ็ด นะครับ มือจับจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ หูช้างสีเดียวกับตัวรถ นะครับ นี่เลย สีขาว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ เกียร์ธรรมดา นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ นะครับ สามารถโทรนะครับ สอบถามโปรโมชั่นนะครับ สอบถามรถนะครับ หรือสอบถามตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์หกสาม นะครับ สามห้าหก เก้าห้าเก้าสาม นะครับ ที่แฟนเพจนะครับ Ford บางบอนนะครับ โปรโมชั่น Ford พิเศษสุดๆนะครับผม นะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับ วันนี้พามาดูกัน พามาดูสต็อกครบทุกคันเลย นะครับผม นะครับ สนใจทดลองขับนะครับ เรียนเชิญนะครับ ที่ Ford นะครับ สาขาบางบอนนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง นะครับผมนะครับ ฝาก สำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมนะครับ รบกวน ฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งนะครับผม ที่เบอร์นะครับ ศูนย์หกสาม สามห้าหก เก้าห้าเก้าสาม นะครับ แฟนเพจนะครับ Ford บางบอนนะครับ โปรโมชั่น Ford พิเศษสุดๆนะครับผม นะครับ แล้วก็ ทางช่อง YouTube นะครับผม Ford นะครับ ต๋องป้ายแดงนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ